กลัวผีกูลนเนี่ยอ้าวเหี้ย เอาก็เชิญไปแล้วนี่ไอ้
<coughs>
หน้าปกชมพูนี่ปะ
เออไอหน้าปกสีชมพูอ่ะ อะแฮมอะแฮม ก็โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผมอีกแล้ว กับ Home Sweet Home Survival เป็นช่วง beta test อยู่นะ ใครที่หานี่ก็คงจะ หายากเป็นบางคนละต้องบางคนก็ เข้าร่วมกิจกรรมเนาะ แต่บางคนก็ไปขอกับแอดง่ายๆไม่ยาก
ไม่เห็นมีอะไร
เนาะเนาะทุกคนเนาะ
เอ้ยอยู่ดีก็เป็นโควิด
โอเค วันนี้เรามีแขกรับเชิญอะ <coughs> แขกรับเชิญนะใครวะ แนะนำตัวดิ
เฮ้ยใครวะใครวะมึงอะใครเฮ้ยเฮ้ย
มึงอะ
หยอกหยอกสวัสดีผมอะไรเอง
เออ
คนดีคนเดิมไอ้เหี้ยมึงอาจจะรู้จักคลิปอันเทิร์นละไอ้เหี้ย มันบูลลี่ผมอะครับ ช่องโตโต้คอมเทสบูลลี่ผมครับบังคับให้ผมมาเล่นเกมผี
โอเค เออใช่หรือเปล่า
ผมกลัวผี
ใช่หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปลุยกันในเกมเลยดีกว่าทุกคนมา
<coughs>
Let's go ไปเลย
เชิญมาที่พิซซ่า
ข้ามแม่งเอ้ย
เอ้ยใครออกไอ้ไหนออกไอ้ไหนออกยกเลิกก่อน
โอ้ยบักคำหน่อย
ไอ้เหี้ย ไหน ไปเจอกันในเกมโอเคตอนนี้เราอยู่ในห้องแล้วทุกคน ผีเลเวล4อะไรเลเวล4เอ็มเบอร์เอ็มเลเวล20ส่วนผมเลเวล 16ส่วนเพื่อนผมเลเวล 27ไม่ต้องมา
เอ้ย ผมกลัวผี
ต่อ เราจะเล่นเป็นจีนนะทุกคน
กูกลัวผี
เราแบบมาเผชิญหน้ากับผีหลายตอนละรอบนี้เราในเนื้อเรื่องเราเผชิญหน้ากับผีหลายตอนละ ใช่ปะ
กูกลัวผี
อะไรเราเผชิญหน้ากับผีหลายตอนละ
กูกลัวผี
เฮ้คุณเอ็มกด
ใช่ใช่ใช่กูกลัวผี ว้าโอเค
เจนทู
let's
ยามทู
go here we go again เราจะฆ่าหรือทำพิธี หรือ จะทำอะไรกับผีดี
ฟันในศึกมาเลย
ขืนใจผีแม่งไง
ใช่เบลไหม
โผล่ที่เหี้ยผีมีหำ
<laughs> ไม่เอาพี่บึ้ม
เฮ้ยพี่บึ้มกูไม่ตลกอ่ะ
<laughs> กูยอมเฮีย ความจริง beta test เปิดมานานแล้วเว้ยทุกคนแต่ว่าผมแบบไม่ค่อยแบบเล่นเว้ยแต่ว่าก็ว่าจะแบบ
ไอ้เหี้ยพี่เจอละ
จะถ่ายคลิปก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ พิธีอยู่ด้านล่างใช่ปะกำลังลงไป
ใครเจ็บหนอ
กูเนี่ยแหละ
หวังว่ากูคงไม่เจออะไรแปลกๆอะนะ
เราตาเล่นเกมไวแล้วกันเนาะ ไปแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บจบเกมอ่ะ
เดี๋ยวกูไป วางไว้ คนละวัยพี่ ไวๆที่มันเป็นมาม่าอะพี่
อ๋อ เสียงภาคดีเอาเรื่อง
มัดเงื่อน โอเคมัดเรียบร้อย
เอาไปช่วยช่วยช่วย
นั่งทำพิธี
ช่วยสวดช่วยสวด
อนาตปัจชเยปฏิเทเทนะ
คนละสวดคนละสวด
เอาเหรอ โอ้ยเหี้ย
ไปชิว
ก็เจริญเจริญนะ
แม่งเอ๋ย
อ่ะเดินเดิน
ผีแม่ง AFK เปล่าวะ
โอ้
โอ้ย
เออ very good
อย่าต่างคนต่างโดน
เออไอ้เหี้ยกูไม่สวดกับแม่งละกูไม่สวดกับแม่งละ
โอ้ย ไอ้เหี้ยกูสลับงง กูกลัวผีกูลนเนี่ยอ้าวเหี้ย
สวด กับแม่งละ
โอ้ย
กูไม่สวดกับแม่งละกูไม่สวดกับแม่งละ
เฮ้ย ว้ายเหี้ย โอ้ยเหี้ยอ้า
ใครจะสวดกับแม่งก็สวดไปกูไม่สวดกับแม่งละ
กูไม่อยู่แล้วจ้า
ปะทะกับผีคนปะทะกับผี ออกแม่งเดินเลย
ตะปูอีกอะ
กูกลัว
เอาเดินอ่ะ
โอ้
พีซีไม่ทัน
ไม่เจอแล้ว
โอ้ยแม่มึงตาย
เราเห็นคนเดิน
โอ้ย
เอาบอกช่วยน้องกัน
อ่ะ โอ้กูหล่น ดูดิทุกคนมันแกล้งผม
โอ้มาลาลาปานเยี่ยวผมไม่ได้ยินเสียงทุบกำแพง แหมทุบไล่เลียงเหลือเกิน
ไล่ทุบทุกประตูเลยไหมเพื่อน
มันคือตัวอะไรอ่ะ
เบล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 
พี่แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ย
เอาเหี้ย
มีคนโดนผีไล่นะจ๊ะจังหวะนี้
ไปแล้วจ้า
โอ้ยดีนะไม่ฉลาด
อยู่แล้ว
พี่เดี๋ยวผมเกิดใหม่ละ
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเกิดไปมันก็เจอ กูแล้วดิ
กูชุบไปจะมีประโยชน์กับกูใช่ไหมนะ
เฮ้ยพี่อย่าล่อมันมาตรงนี้ดิ
ขอโทษ
อืม
เฮ้ย
ส่วนนะ
โอ้ยเกิดมากูเจอเลยไอ้เหี้ย
นี่ นี่นี่นี่ ไปแล้วจ้า นี่
ตอน
อะไรหยุดตามได้ไหมเนี่ย
กูสวดต่อหน้าตาเฉยอะไม่สนใจโลกอะ
โอ้ย
<chuckles>
เหี้ยอะไรไอ้สัส
อย่ามาสวดกับกูนะ
เหมือนกูมาฟาดผีเล่นน่ะ
โอนิไกชิมัสตะ
กูเองกูคนเดียวพอไม่ต้องห่วง
โอเคผมใช้งานยัน
กูคนเดียวพอไม่ต้องห่วง ปากคอยแสบร้อนกลางต้องพาราเซตามอล
โอ้ยเหี้ย
แสบร้อนกลางอก อืม อื
แสบร้อนกลางอกใช้กาวิสคอนใช่ป่าวะ
ม อืม
ไปกูไปละ ไปสวดกับเพื่อนต่อละ
โอ้ยเจ็บ
มึงก็เอามามึงก็มา
พี่ผีอยู่ไหนอะ
อยู่กับกูนั่นละ
ได้ทูบได้ทูบ ขึ้นไปชั้นสองแล้วนะ
กูไปเร็ว
ชั้นสองตรงกลางมี
ฟันเสร็จกูไปเร็วนะ
อยู่แถวนั้นนั่นน่ะอยู่แถวนั้น ที่ว่ามีที่หนึ่งมา
มาแล้วมาแล้ว
ดีนะผีไม่ฉลาดไอ้เหี้ย
ผมจะเป็นผู้รู้ผู้เบิกบาน
อีกนิดเดียวกูจะตายแล้วแหละ หายาด่วนๆครับพี่
พี่สลับตัวกูไหมมาเฮียกูจะกลายเป็นไออาริไม่กลัวผี
ยาอยู่ชั้นสองยาอยู่ชั้นสองตรงกลาง
เอออันนี้ไม่กลัวผีสู้ๆน้องรัก เรื่องนี้พี่ตูนจะไม่ยุ่ง
พี่ผมจะปักคอแล้วนะ
เออปักไปเถอะ
นัดหนึ่ง
ผมสวดนะพี่ล่อไป ผมกลัว
ไหนละผีอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ยเฮีย
ผีอยู่กับกูผีอยู่กับกู
สู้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 
เออแล้วพี่อยู่ชั้นไหน
ผีอยู่ชั้นสองตรงที่สวดอีกฝั่งหนึ่งอะ ใกล้ๆกันเลยอะ
กูวิ่ง
อะไรสดอะไรสด
เฮ้ยอ๋อตกใจพี่เลีย
ไอ้โง่ ผีโง่เหี้ยอะไรผีโง่แม่งไม่เห็น มันวิ่งผ่านไปเลยอะ
บอกเลยนะตอนนี้ผีโคตรลาว
<laughs> ไม่เถียงไม่เถียงอันนี้ไม่เถียง
ก็ผีเวลน้อยปะล่ะ โอ้ย
ถอยก่อนไอ้เหี้ยอะไรเป็นสัตว์ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
กูไม่ได้ตั้งใจ
ย้าย
อย่าดึงมาหากูนะตรงนี้
งั้น ไปอีกฝั่งนะ
ไอ้ซัด กล้วย
ไม่ได้ดึงมันไปหาเอง
กล้วยนี่แม่
อะไรไม่สดต่ออะไรไม่สดต่อ
เออกูไปสวดอีกชั้นนะ
กูจุกลงมาข้างล่างละ
ฝากลูกเมียผมด้วย
กูจุกลงมาข้างล่างละ
มึงต้องฝากคนอื่นดิมึงเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ย
สเต็ป ไอ้เฮีย
อะไรอะไรโดนอะไรโดนอะไร
กูโดน
สู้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 
เหลือง
เฮ้ยผีแม่งลาวไอ้เหี้ยผีไม่เห็นกู
กูบอกแล้วผีรอบนี้แม่งโง่ผีรอบนี้แม่งโง่
เฮ้ย ช่วยกูด้วยช่วยกูก่อน
อ่ะผิดเฮ้ยกดคลิกซ้ายเราจะเป็นแก๊งล่าผีกัน
ณจุดนี้ช่วยกูก่อน
กูนั่งสวดต่อละ
เราจะเป็นแก๊งล่าผีกันทุกคน สวดเสร็จสัก3 วิธีไล่ฆ่าเลย
โอ้ เชี่ยอะไร โอ้ยเหี้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะได้ปักแล้ว เดี๋ยวล่อมาทางกูพอ เหลืออีกประมาณ 30% นิดเดียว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 
ดอกนี่ ไม่ได้แดกกูหรอก
เสร็จแล้ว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 
อีพิธีก็ใกล้เสร็จแล้ว
เสร็จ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 
ตรงนึงอ่ะแต่มันเฝ้าไอ้เหี้ย
ชื่อเรียบร
เข้าไปกูโดนต้ลอด
อย
โอเคได้
มาไล่กูแล้วมาไล่กูแล้ว
เออโอเค
มาไล่มา สวดไปสวดไปสวดไป
สอดไปสอดไปผีอยู่กับกูผีอยู่กับกู
มันจะเสร็จแล้วนี่
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่เรารอดคู่นะพี่
ลบร้อยปัก กลางกระหม่อม ยังไม่แน่ใจว่าจะรอดแต่กูจะฆ่ามัน
ใช่ สักหมัดแรกมาสักหมัด
กูต้องเอาลูกประคำฟันมันเอาลูกประคำหาลูกประคำ
เออ
นั่นแหละจะตายนะ
ได้ได้ ทางออกอยู่ไหนพี่
กูขออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
cover me cover me เกือบตายเฮีย ไปฆ่าผีฆ่าผีแก๊งฆ่าผีแก๊งฆ่าผีฆ่ามัน
ใกล้ๆกูเลย
เอาให้ผีตายเอาให้ผีตาย
เอาน้ำมนต์น้ำมนต์
โอเค
แก๊งฆ่าผีแก๊งฆ่าผี
อ่า เดี๋ยวหน่วย support เอง ผมหน่วย support ผมหน่วย support
เออมึงไปหาของมามึงไปหาของมา กลางบนกลางบนตีผีกลางบนเลย
เอ้ยพี่นาย
น้ำมนต์ตาบอด
เอายาไปเอายาไป
เอาตาย
ยา
ล่วงแล้ว
สวย
โอเคเกมแรกเราฆ่าผีได้แบบชิวๆนะ
จีสกี้
Genius
easy win อะครับทุกคนผมไม่กลัวเท่าไหร่หรอก
เมื่อกี้ใครปรับผีคนสุดท้ายอ่ะ
เออเออเออ
กูหรือไอ้ไนท์อ่ะเพราะเมื่อกี้กูเอามีด
กูสวดน้ำมนต์
สับมัน ตื้อตื้อตื้อเดือตื้อเดือตื้อตื้อ โอเคโคตรชิวไอ้เหี้ย
พอดีเป็นคนกลัวผีอะเนาะผมไม่ก็กลัวเลย
แบบเป็นคนไม่กลัวผีอ่ะ
ใครกรี๊ดไม่ได้กรี๊ด
โอเคโอเคเจอกันเราไปเล่นกันในเกมหนึ่งไหมทุกคน ไปเจอกันในเกม
เดียวอะ
โอเคทุกคนรอบนี้ผมว่าเราเจอตึงโอเคเรามาลุยกันต่อดีกว่าเกมหนึ่งเกมสุดท้ายรอบนี้กลับมากลายเป็น4คนเหมือนเดิม
แอดมินป่าวะ
<laughs> เมื่อกี้
62 อ่ะ 62
7 คน <laughs> กูก็เพิ่งสังเกตอะ ถึงกูถามไอ้ไนท์มึงใช้ตัวละครอะไรอะ
แจ้งแอดเดแจ้งแอดเด
เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้
เว้ย
ไม่ตอนแรกก็คือแบบเอ้ยงงนะเว้ยอยู่ดีๆแม่ง
โอ้ตกใจ กล่องกุ
ผีรับไม่ไหวนะผีงงนะ
<laughs>
ที่แบบมึงมาไงอย่างเงี้ย
วันนั้นแหละ เราหลุดเกม2รอบเลยใช่ป่ะตอนที่มันก่อนที่จะเป็นบั๊กมันกับ
กูถือตะปูนอยู่ ได้ใส่ฉินนะ
เดี๋ยวกูเอาตะปูสังคารวาส อุ้ยน้องเบลขอบสนาม
สู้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 เดี๋ยวรอมาทางกูกูเปิดกล่องเล่นอยู่
ไม่กู
ว่าน่าจะอยู่แถวบันได
ลงมา
มันอยู่ชั้น2มันอยู่ชั้น2 มันอยู่ชั้น 2 เมื่อกี้
พิธีน่าจะอยู่แถวบันไดไม่ก็ชั้นสอง
ล่อเล่นชั้นสองไปล่อเล่นชั้นสองไป
มึงบอกใครล่อไอ้เหี้ย
เปิดประตู
ไม่อยาก
กูไม่ล่อ
ให้หมดเปิดประตูให้หมด มันมาอยู่ชั้นล่างแล้วเพื่อนเลย
นี่ไง ตรงบันไดระหว่างชั้น2ปักทูบละ หาเข็มมา
เอ้ยทำไมผีแม่งดูโง่จังวะ
ผีอยู่ชั้นล่างนะ
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ผมเห็น สวย
กด
ตะปูกูทิ้งไว้ไหนวะ
เล่นไหม
น่าจะมีคนเก็บตะปูไปแล้ว
กูเห็นเบลกูเห็นเบลขอบสนาม เบลไล่ทุบประตูเบลไล่ทุบประตู
โอเค เบลอยู่กับพี่ ฮัลโหล
ฮะว่า มันไล่ทุบของหมดเลยเบลอะ ของจูก็อะไรแม่งทุบหมดเลย
เอ้ยได้ทูบป่ะพี่เอาไหม
มันไล่เพื่อนอะมันไล่เพื่อนอะ
ได้น้ำมนต์วะ
เบลมาไล่เจนเบอร์3อ่ะ ไล่ยิกเลยเฮีย
ของอยู่ตรงนี้ของอยู่ตรงนี้
กูขึ้นมาชั้นบนนะ
โอเค กูเอาทูบไปปักตรงนี้
คะ
เกมท้ายเราจะเล่นออกประตูแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวมันจะแบบ เล่นฆ่าแต่ผีผีแล้วแบบงอน
อืม ฟาดไปทีนึง
กูเริ่มมีความสามารถในการจูผี
<laughs> เป็นเรื่องปกติเล่นนานๆมันก็จุกได้เฮีย
ไปยังวะ
งงแดก
ผีอยู่ไหนผีอยู่ไหน
ชั้นบนชั้นบน
ไอ้ยาวปะ พี่นี่ยาวยาวปะ
มียามันมีอ่ะ แป๊บนึงก่อนนี่จบ
ชั้นล่างตรงที่กู mark
เนี่ยไอ ที่ปักอันนี้หายไปไหนหมดวะ ว่าจะเก็บของไปจู๊กซะหน่อย
เมื่อกี้ใครอีซัดนี่
หานี้มาดิ
เดี๋ยวกู
เก็บสแตมป์มัน นี่ตรงนี้มีกล่องหนึ่ง
เดี๋ยวลองมาเปิด สวัสดีพันยาม
พีตรงนั้นพีตรงนั้น
สงสัยตะเกียบกูว่านานี้
เออเจอสักทีวะ
ฟาสักรอบฟาสักรอบไปแล้วนะ
เฮ้ยอีสัตว์
พี่แตกเหรอ
ไม่
ให้ช่วยไหม
ไปดึงเพื่อนเองไปดึงเพื่อนเลยเองไปดึงเพื่อน
กูบอกเลยกูไม่แตกง่ายๆ
โอเคโดของกูอีกเอายามาของกู
กูไม่แตกง่ายๆแต่กูกำลังจะตาย
<laughs> ไม่เตะยังไงแต่กูอะไร อะไรไปดึงเพื่อนมา
กูตาย
ไม่เดี๋ยว
อะไรไปดึงเพื่อนเดี๋ยวพี่ไปดึงเพื่อนพี่เอง
สวดแป๊บสวดแป๊บ เฮ้ยแม่งอยู่ตรงกู แม่งอยู่ตรงกู
อย่าลงมาล่างกูสวดเพื่อนอยู่
ลงมาแล้วจ้า
เริ่มตึงแล้วเฮีย เริ่มตึงแล้วเฮียพอมีคนตายอ่ะ ศพนายอยู่ไหนอ่ะ
เอ้า
จำไม่ได้อยู่แถวบันไดอ่ะ
กูใช้อยู่
อีสัส ซัดนี่ ตบหนัก
ไม่ใช่บันไดฝั่งที่มีรูให้มุดอะบันไดตรงกลางอะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วเห็นแล้ว
ขวาซ้าย
เดี๋ยวแกะกล่อง
มีคนกำลังจะตายหนึ่งเอครับคุณหมอ
ไอ้นั่นตายแล้วตายเลยนะชุบไม่ได้
ไปช่วยไหม
อันไหนไปไหว้ไปไหว้ให้จบ นี่ยา ของทอง
เพื่อนมันกระจอก
กูเมาอะไรกูเนี่ย โอ้ยได้ปู
ไปไหว้ให้เสร็จสักหนึ่งวิธี
ได้ปู
อีดอกนี่แม่ง
ชิปปิ้งเยอะจังวะ
เหี้ย
กูปลุกตะปูเสกชั้นสองนะโอเค
หาตะปูปักหาตะปูปักชั้นล่าง
โอเคได้กูปักชั้นล่างนะ กูได้แล้ว
ผีอยู่กับกูเลยเหี้ย
ชั้นบนมีของอยู่สามอย่าง
กูโยกหลุดแล้วกูโยกผีหลุดแล้ว ไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วไม่หลุดแล้วคำเดียวไม่หลุดแล้ว ขึ้นไปไหนขึ้นไป เราเสร็จแล้ววะ
สวดอยู่ปะ
ไม่มี ของปลอม
ใครโดนไล่หนอ
อีน้องชั่ว
เดจาวูไอแอสซิน
อีน้องชั่ว เออ อีน้องชั่ว
อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเอาแตก
อีน้องชั่ว
ใครแตกหนอ
น้องชั่วแต่ไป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 ช่วยไปช่วย
ไปช่วยไหม อุ้ย ไอพี่เฮีย
เดจาวูไอจัส
กูเกลียดมึง
ไอ้ไหนสดไอ้ไหนสดไอ้ไหนสด
โอ้ พี่รอหน่อย
ไม่รอแล้วไม่สวดแล้ว
รอหน่อย โอ้ยไม่รอแล้วกู
ย่อให้มัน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  ย่อย่อยอมยอมมันอะยอมยอมมันยอมยอมมันยอมยอมมันไปเลย บอก
กูจะจุกจนกูรอดเออไม่รอด
อะไรของเวลา1 นาที
เออ
มันจะเป็นไปได้ไหม
หาตู้แอบไอ้เหี้ย
แค่เธอกับฉัน
ตู้แอบเอ้า ตู้ตรงนี้หายก็จะลื่นจะเลื่น
เจริญนะจ้านายจ๋า
หาตู้แอบหาตู้แอบหาตู้แอบ
เนี่ยแอบตู้เหล็กเนี่ย
หาตู้ที่มันมีตู้เยอะเอาไว้จุก แต่39 วิ ทนไปทนไป39 วิ
ผม50วิอ่ะ
ไม่ต้องห่วงกูอยู่ใกล้ๆมึงอ่ะกูเกิดกูก็ดึงมึงได้ไอ้เหี้ย พอเพื่อนตายมันก็เริ่มตึงอ่ะถ้าเกิดอยู่ด้วยกันสี่คนมันไม่ค่อยตึงหรอก
ก็จริง เราต้องรอดกัน3คนนะ ลุมเซิ่งผีไหมพี่
ไม่เอา ตอนเราเล่นให้หมดเวลาเลย
กู เล่นผีเจอบั๊กไอเนี่ย บั๊กเข้าตู้ทะลุกำแพงอ่ะ3-4 รอบอ่ะ
<laughs> หล่อเท่
คนหงุดหงิดอ่ะ แม่ง พอทุบตู้เสร็จปุ๊บเข้าไปใหม่ทะลุกำแพงเฉยเลย
โอ้อีก3วิพี่
ไม่3 วิหรอกไอ้เหี้ยกูดึงเลย
เก็บขึ้นมาทำไมนี่
กูว่ามึงต้องดึงตัวเองแล้วแหละ
ปล่อยกูดิปล่อยกูดิพี่
มันมาห้ากู
ดึงเลย
มันมาห้ากู
รออี รออี
อัด120แล้วช่ากูอัด120ฟาร์มของแล้วช่า
ไม่เปิดกล่องอยู่
อัด120ฟาร์มของเลยอะไรมึงอัด120ฟาร์มของ ไม่ฟาร์มมึงก็สวดซะ
โอ๊ย
ไม่สวดอันตราย
โอ๊ยไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งค้าง
จริงจัง
ตรงนี้
อยู่ชั้นไหนพี่ผีอะ
ชั้นสอง
โอเคเดี๋ยวกูไล่สวดละ
ชั้นแรก
มึงล่อมันมาทำไมชั้นแรกวะ
ก็มันไล่กูไหมอะ
มึงอยู่ไหนเนี่ยพี่
ฝั่งขวามือตรงช่อง
หนีเข้าลิฟต์อะพี่ เดี๋ยวนั่งสวดละ อย่าล่อมาตรงบันไดนะพี่
กูยอมพี่
ไม่ทัน
มึงจะฟันมึงก็ฟันพี่ ผมยอมแล้วพี่
สมยอมเหรอ
กูยอม <laughs> เออกูยอมแล้วแต่ <laughs> เหี้ยปล่อยด้วยมันปล่อยกู ขอบคุณครับพี่ มึงปล่อยมึงมาหา
แต่มันไม่ปล่อยกูหรือเปล่า
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มันปล่อยกู จะจบแล้วจะจบแล้วจะจบแล้ว3 นาทีมันปล่อยกูใช่ไหม อ๋อพันยา
โอ้กูตาย เออกินกระจอก
ต่อจากมึงก็เป็นกูแล้วล่ะ ต่อจากมึงก็เป็นกูแล้วล่ะไอ้เหี้ยน่าจะโดนไล่
ผมคิดว่ามันน่าจะไล่
ไอ้นายเอาเวลาให้หมด
นั่นไงเรียบร้อยเอาเวลาให้หมด
ส่งเวลาไว้ส่งเวลาไว้
อ่า ตายแล้วพี่
ว้าแย่จัง
ใครอะ
Run.
อ้าวนั่นพี่เหรอพี่อะ
เออ
Run.
มันสามารถมองเห็นเราไม่ใช่ เราใช้ได้ สวย
โอ้ยเฉียดฉิวเฉียดฉิว เออเกือบ
เฮ้ยอย่าเหมือนกูเลย
<laughs> คุณอยู่ในผู้สังเกตการณ์ อ่า โอเคจบเกม โอเค รอดเฉยรอดเฉยโอ้โห
เย่ เออปิดคลิปเลยปิดคลิปเลยกูจะนอนแล้ว
อะไรบอกปิดดิ
ฮะกูเหรอ
เออ
อ่าได้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์อย่าไปกด subscribe ช่องโตโต้คอมนะครับกด sub ช่องกูอะไร <laughs> หยอก sub ช่องโตโต้คอมทีเอสด้วยนะครับทุกคน งั้นก็ bye เจอเลย
เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน